เอาละตอนนี้ก็มาถึงเคสนี้ฮะ ก็คือ พี่ครับผมซื้อ ID มาแล้วนะ ผมเปลี่ยนข้อมูลแล้วทำไมมันถึงยังส่งไปที่เบอร์ของคนขายอยู่อะพี่ น้องต้องเข้าใจก่อนนะว่า Google มันก็เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะฮะ ก็มันก็ต้องมีระยะเวลาในการบันทึกข้อมูลสัก 1-7 วันนะฮะ ก็รอก่อนละกันนะครับ วิธีการแก้ง่ายสมมติว่าน้องอยากจะเข้าอะไรยังไงที่ไหน น้องก็ขอยืนยันตัวตนไปก่อนเลยครับ สมมุติว่าน้องอยากจะเข้าเกมอะน้องอยากเข้าเกม น้องขอเข้าเกมไปก่อนเลยตั้งแต่ตอนที่น้องกำลังซื้อขาย ตอนที่คนขายยังอยู่ในเมลอยู่ใช่ปะน้องก็ขอไปเลยน้องอยากเข้าอะไรบ้าง น้องอยากเข้าเกม น้องกดขอไปปุ๊บมันจะมียืนยันตัวตนที่คนขาย น้องอยากเข้าเมล น้องกดเข้าเมล มันก็มียืนยันตัวตนที่คนขาย น้องอยากเข้าเว็บเติมโค้ด น้องก็เข้าเว็บเติมโค้ดก่อนเลย เข้าเลย เข้าเกม เข้าเมล เข้าเว็บเติมโค้ด พอน้องเข้าได้ทั้ง 3 ที่เสร็จปุ๊บ น้องค่อยมาเปลี่ยนข้อมูล ดีดคนขายออก พอหลังจากนั้นแล้วน้องจะเข้าอะไรไม่ได้แล้วนะ นอกจาก 3 อย่างที่น้องเข้าไว้ น้องอยากจะเข้าอะไรน้องเข้าให้หมดให้เรียบร้อยก่อน ขอยืนยันตัวตนให้เสร็จตั้งแต่ตอนที่กำลังซื้อขายนะครับ แนะนำขอยืนยันตัวตนให้หมดตั้งแต่ที่น้องกำลังซื้อขาย น้องอยากเข้าอะไรน้องเข้าให้หมดเลย เข้าให้หมดเลยนะ อย่าให้เหลือนะ <coughs> เข้าให้หมดเลย ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือสิ่งที่แนะนำแต่ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้ทำไงดีพี่ มีวิธีการยืนยันตัวตนอยู่ครับ ก็มีอยู่ 2 แบบคือกดส่งไปที่เบอร์ของคนขาย และคนขายกดเลขส่งมาให้ 6 หลักได้นะฮะแบบนี้ก็ได้สมมุติว่า เอ้ย พี่ผมป้องกันไม่ทันแล้วแหละตอนนั้นอะอยู่ๆมันขึ้นอย่างเงี้ย ผมแก้ปัญหายังไงดี วิธีการแก้ปัญหาคือกดส่งแล้วก็ให้คนขายทักไปหาคนขายทักบอกว่าคนขายเดี๋ยวขอเลข 6 หลักหน่อย พอดีว่ามันส่งมาที่เบอร์ของคนขายอะแล้วคนขายก็บอกว่า เอ้ย นี่ไม่ใช่เบอร์ผม เบอร์ของคนขายคนเก่านู่น อ่ะทางนั้นก็บอกคนขาย คนขายบอกว่า คนขายครับ ช่วยทักไปหาคนขายคนเก่าหน่อยได้ไหม ขอ 6 หลักหน่อย <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะอ๋อแล้วก็ใครที่ยังซื้อขายนะครับคือซื้อดีไปแล้วจะเอามาขายต่อเนี่ย รอให้เกิน 7 วันก่อนนะ สัก 1-7 วันให้บันทึกข้อมูลนะฮะให้เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับ โชคดีฮะ